ไปกันที่เดอะมอลล์โคราชค่ะ มีการจัดงานเทศกาลสินค้าโครงการหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Color of Table สีสันชาวดอยชวนช็อปชิมสินค้าดีของอร่อยจากโครงการหลวงค่ะ ที่แกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่ง เดอะมอลล์โคราชนะคะ ดรณรงค์ชัย พิพัฒนวงศ์ กรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวง เป็นประธานเปิดงานพร้อมด้วยนายสมเกียรติวิริยกุนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา นางสุธิดาวิริยกุนันท์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา เข้าร่วมค่ะ โดยเดอะมอลล์กรุ๊ปจัดงานเทศกาลสินค้าโครงการหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Color of Table สีสันชาวดอย ยกขบวนผลิตผลและผลิตภัณฑ์อันเนื่องมาจากการพัฒนาอาชีพเกษตรกร บนพื้นที่สูงทั้งผักผลไม้เมืองหนาว สินค้าแปรรูปชากาแฟ สินค้าหัตถกรรมไม้ดอกไม้ประดับ รวมกว่า สามร้อย รายการมาใช้มาให้ชอบชิมนะคะ สัมผัสกับสินค้าดีอร่อย ระหว่างวันที่ สิบถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนางพลอยชมพูอัมพุทธค่ะ ผู้อำนวยการใหญ่ฝ่ายบริหารสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ต บริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปกล่าวว่า งานเทศกาลสินค้าโครงการหลวงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดขึ้นจากความร่วมมืออันดี ระหว่างมูลนิธิโครงการหลวง กูมาร์เก็ต และกูเม่อีทนะคะ โดยก็มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมสินค้าเกษตรเมืองหนาวที่ปลูกโดยเกษตรกร บนพื้นที่สูง ผ่านกระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำส่งต่อไปยังผู้บริโภค พร้อมกับเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมสืบสานปณิธาน ในพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า และพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ ในการช่วยเหลือชาวไทย ให้มีอาชีพสุจริตและสร้างรายได้สู่ชุมชนอย่างยั่งยืน ดังคำกล่าว ช่วยชาวเขา ช่วยชาวเรา ช่วยชาวโลกค่ะ โดยปีนี้นะคะก็จัดขึ้นภายใต้คอนเซปต์ Color of Table สีสันชาวดอย คัดสรรผลิตผลคุณภาพผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อจากโครงการหลวงที่มีคุณภาพดีและอร่อย ส่งต่อจากยอดดอยสู่ชาวเมืองโคราชและจังหวัดใกล้เคียง อย่างเช่นสตรอเบอรี่นะคะ พันธุ์พระราชทาน แปดเก้า ค่ะ และพันธุ์พระราชทาน แปดศูนย์ เคฟกูดเบอรี่นะคะ แบล็คเบอรี่ ผักเมืองหนาว ร็อกเก็ตสลัดนะคะ คอสสลัด ดอกไม้สด สมุนไพร ผลิตภัณฑ์ พืชไร่ชากาแฟ ผลิตภัณฑ์จากปศุสัตว์ประมง ตลอดจนสินค้าหัตถกรรม และสินค้าอื่นๆจากโครงการส่วนพระองค์ อาทิสวนจิตรลดา มูลนิธิชัยพัฒนา ดอยตุง และดอยคำเป็นต้นนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีตลาดกาดชาวดอยค่ะ ที่นำเอาอาหารพื้นเมืองภาคเหนือมาร่วมจำหน่ายภายในงานด้วยนะคะ อีกทั้งก็ยังได้นำวัตถุดิบคุณภาพของโครงการหลวงมารังสรรค์เป็นเมนูพิเศษ เพื่อให้ลูกค้าได้สัมผัสแล้วก็ลิ้มลองความอร่อย ซึ่งก็มีจำหน่ายเฉพาะงานนี้เท่านั้นค่ะ ทางนี้ก็ขอเชิญชวนเหล่านักช็อปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ใหม่ ผักสดๆ ผลไม้ชากาแฟ ผลผลิตส่งตรงจากยอดดอยนะคะ อัดแน่นด้วยคุณภาพสินค้าแปรรูป สินค้าหัตถกรรมไม้ดอกไม้ประดับ จากเกษตรกรที่ต่อยอดการพัฒนา วัตถุดิบโครงการหลวงและร้านค้าชื่อดังอีกมากมาย พร้อมกับร่วมช็อปของอร่อยสุขภาพดีและส่งเสริมอาชีพชาวดอย ในงานเทศกาลสินค้าโครงการหลวง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด Color of Table สิน สีสันชาวดอย ณ แกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่ง เดอะมอลล์โคราชค่ะ ตั้งแต่วันที่ สิบถึงสิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ผ่านทาง Facebook Fanpage Gourmet Market Thailand แล้วก็ เดอะมอลล์โคราชค่ะ